ทุกคนต้องเริ่มคลิปด้วยสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านเทพแกดเจ็ตค่ะ วันนี้มีไอเทมใหม่ คือรอคอยมานานแล้วอะไม่รู้มีคนดูยังฮัลโหล
ได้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 
เห็นยังเห็นยังเห็นยังขอแชร์แป๊บ จากที่ โด่งดังตัวนี้ ถ้าเป็นของเล่นที่เล่นแบบเยอะมากคือมันคุ้มมากตัวนี้เสี่ยวมี่คือเป็นแฟนตั้งแต่อะไรอะโทรศัพท์มือถือคือ มันเยี่ยมมาก ตัวนี้คือรุ่นแรกที่เขาทำ ราคาแบบย่อมเยาคุณภาพก็ดีงามแต่พอบอกว่าจะออกรุ่น2นี่คือตื่นเต้นและ แรม อยู่ในมือแล้วแกะ หน้ากล่องเป็นสีขาวค่ะตัวนี้ยังเป็น demo ภาษาจีนอยู่เนาะ แต่ข้างในมีเป็นสีดำตัวนี้เป็น Xiaomi เป็น Yi Camera นะคะ 4K ตื่นเต้นอะเพราะว่าได้ข่าวมาตั้งแต่ต้นปีอะเนาะก็รอมาตั้งแต่เมษาแบบเฮ้ยมีคนอัพนู่นมีข่าวปล่อยข่าวอะไรอย่างนี้แบบ ตามตลอด ตอนนี้ก็อยู่ในมือแล้วค่ะแป๊บนึงนะ แชม เห็นไหม ข้อคือที่ตื่นเต้นคือ เชื่อไหมคือนอนฝันอะคือเล่นจนนอนฝันอะตัวแรกอะนอนฝันว่า ตัวที่สองเนี่ยมันต้อง 4K แต่ตอนนั้นฝันว่า คือเหมือนประมาณว่ายังไม่ได้คิดถึงจออะไรอย่างงี้ คือเรียกได้ว่ามันเกินฝันอะอะไรอย่างเงี้ย คือได้มาจับครั้งแรกเนี่ย บอกเลยว่าวัสดุแบบดีขึ้นจริงๆแล้วก็แบบ งานเนี้ยบ มี3สีใช่ป่ะคะ
ครับ
มี3สีค่ะก็ ที่อยู่ในมือนี้มีสีดำแล้วเดี๋ยวมีสีขาวแล้วก็มีสีชมพูค่ะ
ขาว อ่าโอเค
ฟรุ้งฟริ้งแน่นอนนะคะแต่ว่าสีดำนี้ก็เท่คือมันดำทั้งอันเลยดู คือ ดำทั้งอันก่อนที่จะเปิดแล้วจะตื่นเต้นกว่านี้อีกเพราะอะไร เราเปิดมาแล้ว รุ่นเก่าใช่ไหม เราเปิด อุ้ยคืออันนี้แจ้งเมม2 3 4 5 6ประมาณ6วินะคะกว่าจะได้ถ่ายนะคะแป๊บนึงนะคะ โทษนะคะ
อ่าเดี๋ยวลองแชร์เพื่อนไปก่อนไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึง ไม่โทร
เดี๋ยวนุโมบอกว่ามีใครมีคำถามบ้าง
ใครมีคำถามนะคะแบบโมตอบได้ก็จะตอบให้นะคะแบบในแนวของ ผู้ใช้ที่เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ค่ะแต่ว่าเรื่องสเปคนี่เดี๋ยวเช็คอีกทีนึงแต่เท่าที่อ่านรีวิวมาคือแบบคอยเนาะมันก็ อะไรอะ processor CPU มันดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็ถ้าชนกับตัว GoPro ตัวท็อปเลยเนี่ยคือ ขอบอกว่า Ambarella A9 SE นะคะคือ GoPro รุ่นท็อปนี่ยังเป็น Ambarella A9 นะคะตัวนี้คือใหม่กว่าอีกประมาณนี้ แล้วก็ คือเลนส์ยังเป็นของ Sony อยู่เหมือนเดิมดีเหมือนเดิมแน่นอน แป๊บหนึ่ง ใครมีคำถามอะไรไหม
แก้มหน้าหยิกมากๆครับ
แก้มใหญ่มากอ่ะ
เหมือนคุยกับเพื่อนอะไม่ซีเรียส
อ่ะเฮ้ยแบบมัวแต่อารัมภบทใช่ไหมตะกี้เปิดตัวนี้ไปแล้วอ้าวลืมปิด เสียงยังคุ้นเคยอะค่ะตัวนี้เรามาเปิดพร้อมกันดูว่าเราจะถ่ายได้ภายในกี่วิ แรมถ่ายได้เลย เห็นไหมแบบถ่ายได้เลย คือนั่นแหละที่ประทับใจคือเพื่อนโมอาจจะบ่นว่า ใช้ iPhone แบบ ต่อยากอะไรอย่างนี้คือตัวเนี้ยแทบจะแบบแก้ปัญหาหมดWi-Fi อ่ะมันมี2ความถี่ด้วยนะแล้วก็ การโอนไฟล์รูปอะไรที่โอ้ยคนบ่นแบบเยอะแยะมากคือแบบโมก็ติดตาม ในกลุ่มในอะไรอย่างเงี้ยปัญหาจากคนใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือคนบ่นเรื่องแอป นู่นนี่นั่นคือเฮ้ยอันเนี้ยลองโหลดดูแล้วคือเร็วมากเสถียรมากติด Wi-Fi นี่ฟรึบติดเลย ทุกอย่าง
นอกเรื่องครับเสื้อสวยจังซื้อที่ไหน
กวนละ ใครรู้ว่าเพื่อนหรือว่า แล้วก็ ตัวนี้ยังเป็นเดโมภาษาจีนอยู่อะไหนๆเราเปิดแล้วให้ดู
โอ้
ใช่ ต้องพูดเรื่องนี้ก่อน คือจะบอกว่าโมเป็นแฟนยี่ ตั้งแต่มือถือใช่ไหมแล้วก็มีกล้องแล้วก็มี อันที่เป็นกล้องติดรถยนต์คือมันฟังก์ชันจะคล้ายๆกล้องติดรถยนต์แต่เขาแบบทุ่มทุนมากอ่ะคือกล้องติดรถยนต์มันยังต้องใช้เป็นปุ่มกดอ่ะเนาะแต่ว่าตัวนี้ดูความลื่นนะคะ ไม่รู้เห็นเปล่า คือแบบ คือมันลื่นมากอะแบบอันนี้คือยังเป็น demo ภาษาจีนอยู่เนอะ เนี่ยแต่ว่าเดาจากรูปง่ายๆเลยนะ ก็กล้องวิดีโอ อันนี้มันดีด้วยเพราะว่าเขาทำเป็นฟังก์ชันแยกออกมาเลยอะเนอะว่าเป็น time lapse แล้วก็เป็นวิดีโอ time lapse เฮ้ยมีอันนี้ด้วยของใหม่ยังไม่ได้ลองเป็นวิดีโอ slow motion ใช่ไหม เนี่ยน่าลองเพราะว่า ดู รายการจำไม่ได้แล้วใน YouTube สักรายการหนึ่งเขาแบบถ่ายให้ดูคือเป็น slow motion แล้วยังไงคืออย่างเราถ่าย slow motion ใน iPhone ใช่ไหมจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือ ชัดมาก ชอบอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับกล้องสีดำ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 8,990 นะคะของเข้าประมาณ ปลายเดือน 25 ประมาณนี้ถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวอะไรอีกอะลืมละ แล้วอีกข้อนึงคือตัวเก่าใช่ไหมไม่มีจอ ถึงซื้อจอเพิ่ม ก็เป็นแค่เหมือนเป็นแค่ Live View เฉยๆเนอะคือมันไม่ได้เป็น touch screen ปรับฟังก์ชันคือยังไงเราปรับอะไรเราสมมุติว่าเราวัดแสงเงี้ยเป็น center เป็นอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องไปเปลี่ยนในมือถือคือต้องต่อ Wi-Fi เข้าไปที่มือถือเปลี่ยนแต่ตัวเนี้ยคือมันจะเซตได้หมดเลยแต่ว่าอันนี้เป็นภาษาจีนนะคือ โมจะให้ดูก่อนว่า เราสามารถเซตไอ้พวกนั้นอะที่เราต่อมือถือได้หมดเลยคือจากที่โมเดาแล้วก็ดูตัวภาษาอังกฤษมาบ้างก็อันแรกจะเป็น ความละเอียด เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวกลับเนี่ย เดาว่าพวกนี้คงเป็นเหมือน วัดแสงตัวอะไรอะ format card อะไรต่างๆนานาเนี่ยต่อ Wi-Fi นี่ไงที่บอก Wi-Fi มี2ความถี่นะคะเป็น 2.4 กับ 5 นะคะ เหมือนอันนี้ยังไม่ได้เล่นเนาะคือเหมือนต่อได้2ตัวแต่ transfer ได้ทีละเครื่องอะค่ะตัวนี้ก็แบบเปิดปิด Wi-Fi คือดูดิ ไม่รู้จะเห็นไหมมัน smooth มากอะค่ะคือ format ก็ง่ายเอ๊ะกดตรงไหนกลับมา มันลื่นดูลื่นลื่นลื่นไหมลื่นลื่น โอเคประมาณนี้อ่านไม่ออกนะแต่เดาว่าคงเหมือนเดิมแหละ อะไรนะ ปรับเสียงได้ปรับไฟปรับอะไรอย่างนี้ค่ะ อย่างอันเดิมเราต้องจำเอาเนอะว่ากด1ครั้งเป็นวิดีโอเปลี่ยนไปกด Wi-Fi อันนี้ไม่ต้องเลยคือเหมือน touch screen นี่ คือยอมมันจริงๆอะ
ถ่ายวิดีโอได้นานสุดกี่นาทีครับ
ถ่ายวิดีโอใช่ตัวนี้นะคะ คือใช้ได้ทั้งหมด2 ชั่วโมงเลยนะคะจากเดิมเนี่ย เราชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้เนาะเต็มที่คือ2 ชั่วโมงนี่ถ่ายวิดีโอเป็น Full HD นะคะแต่ตัว 4K นี่ก็น่าจะ เกือบค่ะ คิดว่านะคะแต่ว่าถ้าเป็น ไอ้ Full HD ธรรมดาก็คือนั่นแหละ2 ชั่วโมงพอดี ไม่เหมือนมี2ที่
ใช่ เป็นไมค์ดูโอ
ค่ะเป็นไมค์ดูโอนะคะ ตรงไหนวะ
ข้างบน
ตรงนี้ค่ะ
ใช่
ทั้ง2ที่เลยใช่ป่ะคะ
ใช่
ก็คุณภาพเสียงน่าจะโอ ยังไม่เอาไปออกสนามค่ะแต่แค่เล่นก็ประทับใจในกล้องแล้วก็โอ้ยหลายอย่างอะคือชอบ แล้วก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ คือตั้งแต่ใช้กล้องนี้มาคือใช้แล้วก็จะแบบเก็บไอ้เรื่องที่ เฮ้ยเราต้องการ จากรุ่นใหม่อ่ะคือมันแทบจะมีหมดคือ หนึ่งเฮ้ยใช่ตื่นเต้นสุดดูรีวิวมากันสั่นค่ะ เฮ้ยคือมันดีมากค่ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวไว้โพสต์ลิงก์เปรียบเทียบให้ดูคือถ้าดูแล้วต้องรู้สึกแบบโมคือมันเทียบคือมันมีคลิปทั้งเทียบกับตัวรุ่นหนึ่งเองที่แบบอย่างรุ่นหนึ่งเนี้ยคือเขาถ่ายคู่กันไปเลยเนี้ย เหมือนจะเล่นรถไฟเหาะมั้งโมไม่แน่ใจคือประมาณนั้นแล้วก็แบบรุ่นหนึ่งเนี่ยมันก็ภาพมันก็สวยโอเคแต่ว่าเวลาตกรางอะปึ๊กปึ๊กอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนเสียอรรถรสการดูแต่เชื่อไหมว่าแบบอันเนี้ย เหมือนแบบ เหมือนรายการทีวีเลยอะคือ smooth มากตอนแรกไม่คิดว่ากันสั่นจะช่วยขนาดนี้ พูดไม่หยุดเลยอะ <laughs> มีใครมีอะไรไหมคะแบบตื่นเต้น
อุปกรณ์เสริมมีหรือยังครับ
อุปกรณ์เสริมตอนนี้ยังไม่มานะคะแต่เท่าที่ดูตัวแบบรีวิวอะค่ะก็ มีไม้แล้วตัวที่เซอร์ไพรส์ก็คือเขาให้ตัว หนีบ iPhone โทรศัพท์มาด้วยค่ะก็สามารถแบบ ใช้ได้ แบบ คือเหมือนอยู่ในกลุ่มไงแล้วก็เห็นคนพยายามแบบดัดแปลงเอานู่นเอานี่มาหนีบเอาหนังยางเอาตัวล็อกอะไรเงี้ยแบบ DIY กันสุดๆเหมือนเสี่ยวมี่เขารู้เลยอะว่าแบบเฮ้ยคนต้องการ ตัวหนีบคราวนี้เขาให้มากับไม้เลยรับรองดีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เอากล้องไปเชยชมกันก่อนนะคะปลายเดือน
อุปกรณ์เสริมตามมา
อุปกรณ์เสริมตามมาเคสกันน้ำน่าจะมาก่อนค่ะ
ใช่มาแล้วครับ
ดูพรีเมียมมากแอบเห็นแล้ว แบบใน ยังไม่ได้จับตัวจริงแต่ว่าดูจากในคลิปว่ามัน ดูดีว่ะอะไรอย่างนี้ คิดว่าเดี๋ยวคงตามมากันรีโมทนะคะ ไม่รู้มีคนถามไหมแต่เราถามเลยเฮ้ยรีโมทใช้อันเดิมได้ป่ะรีโมทใช้อันเดิมได้นะคะก็ถ้าใครจะโละก็เหลือรีโมทไว้หน่อยแล้วกันค่ะไม้ไปซื้อใหม่ค่ะซื้อใหม่ ไม้ <laughs> ซื้อใหม่ ค่ะก็อะไรอีกกันสั่น เดี๋ยวคิดก่อน เหมือนปัญหาที่เราเจออ้อ ถ้าเวลาเราถ่ายวิดีโอใช่ไหม ปกติอะเราก็แบบอยากโชว์ให้เพื่อนดู ปัญหาเลยคือเรา ต้องโหลดคือเราดูเลยไม่ได้เราต้องโหลดลงมือถือก่อนแล้วค่อยดูแล้วเป็นไงคือไฟล์วิดีโอใหญ่มาก ตัวนี้ดาวน์โหลดเร็วขึ้นนะคะ50 เมก per sec เลยนะคะแบบต่อวิอะไรเงี้ยคือเร็วขึ้น อย่างมีนัยสำคัญทีเดียวลองเล่นดูแล้วอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องเลยอันนี้คือเราดูในนี้ได้เลยเพราะว่ามันเป็นจอแบบที่เป็นฟังก์ชันของมันก็คือเหมือนอันนี้คือเหมือนเป็นกล้องแบบดิจิตอลตัวนึงเลยอะที่เราแบบกดวิดีโอดูตรงนั้นได้เลยอะค่ะคือเช็คว่าเฮ้ยมุมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ มันโอมากสำหรับใครที่อยากแบบโชว์วิดีโอแบบเล็กๆให้ดูก่อนหรือแบบเฮ้ยถ่ายมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ค่อนข้างชอบเลยเพราะว่าส่วนใหญ่โมก็ ใช้เป็นวิดีโอค่ะ ใครเคยดูคลิปมั้ง <laughs> เดี๋ยวไว้แปะให้ดู ค่ะประมาณนั้นก็แบบชอบวิดีโออะเนาะแบบ ใช้กล้องแบบสไตล์สาวๆอะแบบเน้นเซลฟี่ อะไรอย่างงี้แบบจะเป็นอีกแนวนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครชอบแนวนี้ ก็ มีอะไรก็ถามโมมาได้ค่ะ
ใช้คู่เทียบกับ GoPro เป็นยังไงบ้างครับ ที่เคยเห็นว่าเคยใช้มาแล้ว
คือ GoPro เนี่ยบอกว่าเขาคือขอบอกว่าเขาว่าเทพอยู่แล้ว เพราะว่าแบบก็ราคาเนาะตัวนี้ ถ้าชนเลยเนี่ยเท่าที่โมแบบดูรีวิวมานะ คือชนกับตัวท็อปมันเลยเนี่ยตัวท็อปมัน
18,000
18,000นะคะตัวเนี้ย ถูกกว่า10,000อะ แล้วแบบสเปค อยากจะบอกว่ามันดีกว่าจริงๆอะ <laughs> คือทั้งชิ้นเลนส์โซนี่รุ่นใหม่กว่า แล้วก็ CPU ที่ใหม่กว่าแล้วก็กันสั่นเฮ้ยคืออันนี้มันจำเป็นอะ กันสั่น ใช่แต่กิโมเล่าว่ามันมีคลิปเทียบกับตัวนี้ใช่ไหมคะ มันแอบมีคลิปเทียบกับ GoPro ด้วยเว้ย
อืม
แบบเดินมันจะเป็นไม้คล้ายๆไม้เซลฟี่ที่มีสองตัวเหมือนให้เราเอากล้องสองตัววางได้เขาทำประมาณเนี้ยแล้วอีกตัวหนึ่งเป็น GoPro รุ่นท็อปเลยนะแล้วแบบเล่นสไลด์ลื่นนี่ คือ GoPro ยังสั่นตัวเนี้ยไม่สั่นคือปิดไว้เนี่ยเรา สมมติปิดไว้ว่าถ่ายจากตัวไหนอะคือเราชี้เลยว่าเฮ้ยเราขอซื้อตัวเนี้ยเอาปรากฏราคานั่นถูกกว่า10,000อีก ไม่จัดได้ไงแล้วคือ ใครจะคิดว่า ความคิดเก่าๆอ่ะแบบของจีนไม่ดีหรอกของอะไรอย่างเงี้ยคือโมว่ามันไม่ใช่หรอกปะคือโมจับเนี่ยคือ แน่นมากอ่ะ คุณภาพแบบเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษนะคะเนี่ย คือโมรู้สึกว่ามันแบบแน่นแล้วดูความเนียบของงานคือสีเสืออะไร จอก็ไม่แบบ ไม่เหมือนเล่นโทรศัพท์ไม่เหมือนเล่นของจีนเลยอะ คือมีคุณภาพมากจริงอะค่ะ ชัดด้วยแล้วก็อะไรด้วย หลักๆเนี่ยชอบจอเลยนะที่แบบ ใช้งานได้ดี คือคนตื่นเต้นตั้งแต่ตัวนี้มีจอแต่จอเนี่ยแค่แบบ ยังไงอะแค่ live view เองคือตัวเนี้ยโอ้โห เยี่ยมมากค่ะ ตอนนี้อยากเอาไปออกแล้วเอ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะYi Action Camera นะคะ 4K ราคาตอนนี้นะคะ 8,990 นะคะตอนนี้มีแค่กล้องนะคะถ้าใครสนใจก็ inbox มาถามรายละเอียดในเพจได้เลยนะคะของมาวันที่ 25 มาไม่เยอะนะคะรีบเลยนะคะรีบจับจองเลยนะคะคือแบบ คือมาเอาก่อนเลยอะคือแบบวอลแวร์ตั้งแต่ต้นปีแล้วเอ้ยออกมาพี่บอกหนูก่อนเลยนะอะไรอย่างงี้คือวอลแวร์มากเพราะว่า เชื่อใจในเขาอะ จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญคือเป็นเรื่องพิเศษเลยคือทางเทพแกดเจ็ตนะคะมีเป็น after sale ด้วยก็คือมีบริการหลังการขายแต่ก่อนนี้คนแบบซื้อไปอาจจะคิดว่าเฮ้ยเสียทำไงอะของจีนด้วยอะแบบ ทำไงอะถ้าฉันแบบทำหล่นเป็นรอยหรืออะไรต่างๆที่แบบมีปัญหาแบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเปลี่ยนอะไหล่แท้ได้เอ๊ะหรือหล่นไม่อยู่ในประกัน
ไม่อยู่
หล่นไม่อยู่ในประกันนะคะหล่นไม่อยู่ในประกันอาจจะเป็น ประกันด้วยตัวของ จอแบบว่ารู้สึกว่ามีจุดสีอะไรอย่างเงี้ยคือก็ make sense นะเนอะคือคงเป็นประกันแบบ ทั่วไปเลยแบบตามเหมือนโทรศัพท์อะไรพวกนี้ค่ะก็หล่น ไม่นับกันน้ำหล่นน้ำไม่นับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่การใช้งานปกติเคลมได้
ประมาณ การใช้ปกติเคลมได้นะคะเรื่องแบบ
แล้วก็เสียก็มาซ่อมได้
ค่ะประมาณนั้นเป็นอะไหล่แท้แล้วก็ได้รับการ การันตีจากของตัว บริษัทแม่เลยของ Xiaomi เลยนะคะ ขออีกทีนะคะเทพกระเส้นนะคะฝากด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็
เดี๋ยวนิดนึงเมนูภาษาอังกฤษมีไหมตอนนี้ภาษาจีน
อ๋อตอนนี้ภาษาจีนเป็นตัว demo ค่ะเมนูภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็คือมาปลายเดือนนี้ราคานี้เลยใช่ไหมคะเมนูภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้ที่ขายจะมีแต่จีน
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้คือตัวที่มีที่ร้านเนี่ยคือเป็นภาษาจีนอยู่ค่ะ ภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ ถ้าจองมาตอนนี้ก็ได้เมนูภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ <laughs> มันค่อนข้างโอเคแต่ภาษาจีนก็โอเคนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคนที่ใช้รุ่นหนึ่งอยู่ก็พอเดาได้ว่าอะไรคือใครใจร้อนมาจัดเลยค่ะตอนนี้ มันโอเคอยู่ค่ะแต่ว่าใน เชื่อมกับในมือถือเป็นภาษาอังกฤษปกติภาษาไทยอะไรแล้วแต่เราตั้งอะค่ะแต่ตอนนี้ตัวที่เครื่องนี่เป็นภาษาจีนค่ะ ดีมากก็วันนี้ถ้าใครมีคำถามก็ทิ้งไว้แล้วถ้ามันดูย้อนหลังได้ค่ะก็เดี๋ยวช่วยตอบให้นะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะของมาน้อยนะคะต้องรีบนะคะการันตีว่าดีแล้วเดี๋ยวไว้รอดูรูปคือดีจริงๆโอเคค่ะ
สีอะไรเข้ามาบ้างครับช่วงตอบคำถามนะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงตอบคำถามอีกหน่อยนึงกันโมยังไม่ไปก็ได้
นิดเดียวสีอะไรเข้ามาบ้างครับ
ตอนนี้มีดำกับชม
ไม่มี
หรือ
มาทีเดียวเลย
ดำ ก็คือมาปลายเดือนเลยใช่ไหมคะ
มา ใช่ ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษมีสีอะไรบ้างคะก็คือสามสี
สามสีครบแล้ว
สามสีเลยค่ะ เฮ้ยแต่บอกว่าสีดำเท่แต่ผู้หญิงก็ลองสีชมพูก็จะดูฟรุ้งฟริ้งแต่สีดำเท่อะ เพราะเราเห็นสีดำสีเดียวไม่ใช่ <laughs> ก็ชมสีดำก่อน ชอบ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 มาก
นะครับแล้วก็เดี๋ยวรูปตัวอย่างเดี๋ยวมาใต้ลิงก์
ค่ะเดี๋ยวรูปตัวอย่างดูเดี๋ยวรอดูใต้ลิงก์คลิปนี้นะคะแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆกดไลค์ เพจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ชอบก็กดแชร์โอเค <laughs> ประมาณนี้ค่ะก็มีอะไรทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ